เมื่อได้ซอฟต์แวร์ไปแล้วให้ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็คือในการแตกซิปออกมา อันนี้ผมติดตั้งไว้ที่เดสก์ท็อป อ่า อันนี้ขั้นตอนการติดตั้งของ Mac ให้เข้าไปที่แฟ้ม install software แล้วก็เลือก Mac install ลงตาม โอ เอส ไอ้ลงตามชิปของท่าน ชิป M ให้เลื่อนล่าง ชิป Intel ให้เลื่อนบนนะครับ ไม่เข้าใจให้กลับมาอ่านก่อนได้นะ ทีนี้สมมุติว่าติดตั้งแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นชิป M นะ install อะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาที่แฟ้มหลักตรงนี้นะครับ มันก็คือโฟลเดอร์นั่นแหละ ก็ให้เปิด Terminal มันจะเหมือนกันนะ ขั้นตอน เปิด Terminal ขึ้นมา ก็พิมพ์ ซี ดี เคาะวรรคหนึ่งที ลากแฟ้ม วาง Enter อ่ะ มันก็จะเป็นชื่ออะไรของท่านนั่นแหละ user อะไรของท่านนั่นแหละ แต่มันผ่านมาอย่างนี้มันไม่มีไดซีเนาะ มันจะเป็นของของ Mac นั่นแหละ จากนั้นพิมพ์ npm เว้น i enter แล้วก็รอนะครับ อ่า ทีนี้ขั้นตอนตรงเนี้ย ถ้างงมันจะมีคู่มืออยู่สำหรับ Mac นะครับผมเปิดให้ดูคร่าวๆ มันจะบอกว่าติดตั้งยังไงเนาะ ก็เลือกดาวน์โหลด ดับเบิลคลิก กด Command ขึ้นมา อ่ะ ทีนี้มันจะให้พิมพ์ ซี ดี เว้น แล้วก็โยนเข้าไปเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปุ๊บ แล้วก็ npm i ซึ่งเราทำอยู่ขั้นตอนนี้ละ ถ้าเป็น Mac ทุกเครื่องจะเป็นเหมือนกันนะ นี่ลงไปหลายเครื่องแล้ว ก็จะมีเป็นท่านี้ เสร็จแล้วก็รอจนโปรแกรมมันรันขึ้นมา เสร็จแล้วก็พิมพ์ npm start นี่เดี๋ยวรออ่ะ มันจะค่อยๆติดตั้งประมาณนี้แหละ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac ถ้ารันด้วยท่านี้ก็จะเป็นท่านี้ แบบนี้ เดี๋ยวรอจนกว่ามันจะขึ้นสำเร็จ นานหน่อยนะครับ install package ครั้งแรกจะนาน ปึ๊บ อ่ะ มาถึงตัวขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย ถึงแบบมันโชว์ เด้งออกมาแล้วไม่เด้งปิดก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว ทุกครั้งที่ท่านใช้งานโปรแกรมท่านต้องพิมพ์ npm แล้วก็ start อ่ะ นี่นะ npm แล้วก็ start ปึ๊บ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นโปรแกรมขึ้นมา เดี๋ยวรอมันบูต ขึ้นมา เราจะใช้สองคำสั่งเองนะ npm i เพื่อติดตั้งแพ็กเกจ แล้วก็ npm start นะ หลังจากเรา cd นะ อันแรก อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ แสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมทวนให้นะ อ่ะ เปิด Terminal ขึ้นมา นะครับ พิมพ์ cd แล้วก็โยนโปรแกรมที่ท่านได้มานะ แฟ้มแฟ้มนะ โยนมาใส่ มันขึ้นประมาณเนี้ย ข้างหลัง rd อะไรเงี้ย ก็ npm i รอบนี้มันเร็วแล้ว เพราะว่ามันติดตั้งไปแล้วนี่ปึ๊บ แล้วก็ npm rt start เพื่อเปิดโปรแกรม อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้น ท่านใส่อีเมล ที่ท่านเลือก ที่ท่านส่งมาให้แอดมิน อ่ะ แล้วก็ password ก่อนถึงตัวเนี้ย ก็คือ password ของท่าน ก็คือพูดง่ายๆคือหลัง at ก่อน at จะคือ password ของท่าน เข้าไปเปลี่ยน เข้าไปเปลี่ยนกันเอาเองนะครับ ครั้งแรกจะตั้งไว้อย่างนี้ไปให้ ก็ login อ่ะ ผม copy ผิดไป อ่ะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ ก็คือเข้าใช้งานได้ละ ทีนี้ก็อย่าลืมไปเปลี่ยน password นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือการ install ของ Mac